พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะน่าตื่นเต้นยังไงบ้าง
ถ่ายภาพเพิ่มเติมบริเวณเรือด้วยนะคะสามารถตั้งกล้องรอได้เลยนะคะสำหรับบริเวณด้านหน้า
น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเอ่อ ถ้าใครที่ชอบเลโก้แล้วก็วันพีซเนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีการ
สำหรับแฟนคลับทุกท่านที่อยู่ใน fan zone นะคะ
จับมือกันแล้วก็ออก
แฟนคลับน้องณนนท์ทยอยไปที่จุดรวมพลได้เลยค่ะ
ออกเลโก้ที่เป็นลายวันพีซนะครับผมก็เป็นเป็นเวอร์ชันที่เป็นเอ่อ live action ที่ฉายใน
สำหรับแฟน คลับของ
เออ
Netflix นะครับผมก็ผมเนี่ยชอบดูอยู่แล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออรอบวันนี้มันตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่า
ของคุณเจมีไนน์อยู่กับที่นะคะ แล้วก็ของน้องกลัฟรอฟังประกาศ
อยากเลือกแล้วก็อยากรีบไปต่อแหละ
อืมการที่ได้มีของแทนใจหมายถึงว่าเป็นสิ่งของที่เราจับต้องได้แล้วก็มาจินตนาการของเราเองมันดียังไงบ้าง
ครับ มันก็เหมือนไม่ได้ว่าเป็นการถ้าถ้าภาษาผมเองมันจะคือการแก้แค้นตัวเองในวัยเด็ก
อ่
เอ้
ตอนเด็กตัวเอง
า
ยทำไมล่ะ
อาจจะไม่ได้แบบว่ามีมีตังค์ซื้อของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเหมือนแบบพอโตแล้วเราพอเราทำงานหาเงินได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันต้องทุบ
อ่า เออ
มันต้องทุบมันต้องแบบว่า
อ่า
เออต้องมีเนาะ
ทดแทนความทรง
เออ
เออ
จำในวัยเด็กของเราความสุขในวัยเด็กของเราอะไร
แล้วคุณทดไปกี่เท่า
โอ้ก็เยอะอยู่
เออ
<laughs> ก็หลายอย่างอยู่ฮะตอนนี้หลายอยู่อย่างอยู่แต่วันนี้ก็จะเป็นเอ่อเลโก้วันพีซครับผม
เออ อ่าวันที่คุณเล่นเออ
เลโก้วันพี ปกติเลโก้วันพีเหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบสายสะสมสายที่อาจจะชอบวันพีซหรือว่าติดตามวันพีซอ่านการ์ตูนวันพีซตั้งแต่เด็กตั้งแต่ เพราะว่าการ์ตูนมันก็นานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอาจจะเรียกว่าถึงคราวที่ต้องคุณต้องหันมาทุบสิ่งนี้แล้วก็แบบว่ามีไว้ในครอบครองครับ
ใช่ เออ คุณมี character โปรดไหมคะ
นี่ครับตัวที่ผมแต่งวันนี้เลยโซโลครับใช่
นี่เลย อ่ายังไงเขาเท่ยังไง
เท่อะเราเราดูเราดูซีรีส์แล้วเราแบบโห เรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้
เอ้ย
เอ้ยอะ
แม็คเคนยูเท่มากใช่
อืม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 ไอดอลเลยปะ
ใช่ใช่ใช่ไอดอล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 เลยสามดาบด้วย
เออ คล้ายณนนท์ไหมคะพี่เขาถามว่าคล้ายณนนท์ไหม
อะไรนะครับ
คล้ายณนนท์
คลายครับ
ความเท่ความอะไรเนาะ
คลายคลาย
เราเท่เหมือนเขาเลย
คล้าย
เราเท่เราหล่อเท่อยู่แล้ว
เอ
อืมเป็นต้นแบบ
ใช่
อ
ในการใช้ชีวิต
ใช่หน้าตาเราก็ค่อนข้างเข้มขรึมครับ
เอ
อ่
ใช่
อ
า
ท่าทางเราก็ทะมัดทะแมง
อ่า
เออ
เรียกว่าการตัดสินใจทุกอย่างเฉียบคม
เอ
โอ้โ
ใช่
อ
หใครจะมาสู้คุณได้
อันนี้คือยังคง character อยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
<laughs> พูดไปเรื่อยอะ
เออ
พูดไปเรื่อยครับ
ฝากหน่อยค่ะกับ
ครับก็ฝากนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนวันพีนะครับแล้วก็เป็นแฟนเลโก้นะครับหรือว่าอยากจะสะสมของหรือว่าอยากได้มีเรือ Going Merry ไปครอบครองนะครับ ต้องมานะครับที่งานวันนี้นะครับ
อ่าโอเคนิดนึงอ่ะอัปเดตเลยตอนนี้ผลงานไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ
Scarlet Heart ทุกคนรอคอย
ทุกคนรอคอยใช่ไหมครับ
yes
ผมก็รอคอยเช่นกันครับ
อืม
คือเหมือนกับว่าด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยมัน process ทุกอย่างมันก็มันก็มีการเรียกว่าปรับเพื่อให้ทุกอย่างมันเหมาะสม แล้วก็ให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันก็ล่าสุดก็จะมีการแบบการปรับแก้บทให้มันเข้าที่มากขึ้น
อืม
แล้วก็มีการแบบเอ่อเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปกับนักแสดงทีมนักแสดงเรื่องเคมีนักแสดงแบบ
อืม
ในแต่ละแต่ละจุดแต่ละวงความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
คุณได้ไปซ้อมหมัดซ้อมมวยกับเขาไหมที่เขาไปกัน
ซ้อมครับซ้อมครับมีมีมีเรียนครับมีเรียนเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ่า เป็นไงคะกี่เปอร์เซ็นต์ละกับการที่แบบว่าออกหมัดออกมวยของ
โอ้ยเราได้เราสบายอยู่แล้วเราเราเรื่องเรื่องแอคชั่นนี่เราเป็นเราเป็นพระเอกแอคชั่นมาแต่ไหนแต่ไร
อืม
อ่
อยู่แล้ว
อันน่า
ใช่
า
ถึงแม้ว่าเรื่องที่ผ่านมาจะไม่มีแอคชั่นเลยก็ตาม <laughs> ใช่ใช่ใช่เรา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 เรียกว่าเราก็เออเราก็เรียนไปพร้อมๆทุกคนแหละครับใช่ทุกคนก็เหมือนแบบนับนับศูนย์พร้อมกันนับหนึ่งพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอออาจจะมาสายนี้ แต่พี่เห็นบทเออบทมันหนามากเลยนะที่เขาถือเออ
บทมันหนาครับ ใช่ครับบทมันหนาครับ
แล้วคุณได้ขนาดเขาไหม
อะไรนะ
บทบทที่เขาถืออะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อืม โอเคนนนท์ save
ลมแรง
แรง
ครับอะไรนะฮะอ๋ออันนี้ร่วงอีกอันนี้ร่วงอีกโอ้
เออเอออ่ะอ่ะ
โอ้ครับแป๊บนะฮะแป๊บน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 ะฮะแป๊บนะฮะแป๊บนะฮะแป๊บนะฮะ
เออแป๊บนึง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 
นอน
แป๊บนะฮะแป๊บนะฮะแป๊บนะฮะ
เออ
นอน
แป๊บนะฮะ
สู้ๆนะนนท์เอ
ยังไงล่ะ
เออเด็กนิเทศซะด้วยกู
อ อ่ะเบี้ยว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 เอาอีกหน่อย
เบี้ยวเบี้ยว
เออ
โอเคครับอ่ะถึงไหนนะฮะเมื่อกี้
ถึงบทบทหนา
ถึงบทครับบทค่อนข้างหนาก็เรียกว่ามีหลายตอนครับใช่
เออ ก็คือลุ้นกันได้ยาวๆเลยไหม
ลุ้นกันได้ยาวๆครับคิดว่าน่าจะจุใจแล้วก็เอ่อตามติดตามกันได้ยาวๆเลยครับ
อืม อืม
มีปล่อยภาพออกมาเห็นแบบเอ้ยทั้งพี่เต้โฟร์วินไปแบบเออแต่ยังไม่เห็นคุณณนนท์เลยนะคะยังไงดีอะคะ
เออ ไม่ตรงกันคิวยังไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนติดโซเชียลซะด้วยสิ
อ๋อ
อืม
อยากเห็นแบบเอ๊ะยังไงนะร่างทองหรือแบบว่า
อ๋อตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เข้าเอ่อบีบีเข้าฟิตเนสอย่างเดียวครับใช่ครับก็ก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่างแล้วก็เข้าว่างแล้วก็เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
ใช่ก่อนก่อนหน้ามางานวันนี้เราก็ไปมาใช่
อืม
มีคนบอกว่าตอนนี้หุ่นคุณแซงเขาไปหมดแล้ว
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นคือคือคนอื่นเนี่ยเขาเริ่มจากแบบอาจจะเริ่มสักห้าสิบอะไรเงี้ยผมผมเริ่มจากติดลบไง
โอ้โห
ใช่มันก็แบบใช้เวลามากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่อะไรนะ
จริงเหรอเราเราเริ่มจะติดลบเลยเหรอ
ไม่เราก็ character ก่อนก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยไงที่มันที่มันแบบว่าเหมือนแบบทำ
ไม่แต่ อ๋อ
character ไว้แล้วมันก็ต้องแบบว่ากลับมาให้มันเป็นร่างนี้อะไรอย่างงี้
แต่ถ้าอย่างนั้นนันนนท์ต้องเพิ่มเขาเรียกอะไรการบ้านมากขึ้นกว่าคนอื่นเนาะ
ใช่ครับก็เล่นฟิตเนสเอ่อ ห้าวันต่อสัปดาห์ครับใช่
วันละกี่
วันละชั่วโมงครับแล้วก็รวม cardio นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีร่างพังบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
อ่ะ
ร่างพัง
เออไม่ร่างพังไม่ค่อยมีครับมีแต่ง่วงนะมากกว่า
อ๋อแค่ง่วง
เล่นเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้วก็กลับมานอนเลยครับ
แปลว่าอุปสรรคในการเล่นเวทไม่มีปัญหาเลยมีแค่ง่วงอย่างเดียว
มีแค่ง่วงมากช่วงช่วงปรับตัวตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับพอแบบพอเล่นไปสักพักมันก็เริ่มร่างกายมันก็เริ่มชินแล้วเลย
ตอนที่รับเราคิดไหมว่าพี่ฝนบอกไหมว่าแบบมันจะต้องขนาดไหนอะไรเงี้ย
มันต้องขนาดนี้แหละครับ คือ คือถ้าไม่มีใครบอกก็ถ้าสมมติว่าเราเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าอ่าอ่า
มันมีความ มันมีความเป็นองค์ชาย มีความมันต้องฝึก ตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย มันก็เรียกว่าสมเหตุสมผลในการที่จะไปถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนจากตอนแรกที่ลุ้นว่าเออคิวจะได้ไหมตอนนี้ทุกคนบอกว่าเอ๊ะเหล่าองค์ชายคือเหมือนจะแข่งหุ่นกันละ
ตอนนี้คือ ตอนนี้คือเวลาล่าสุดเนี่ยครับ list to เอ่อกันทั้งหมดเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติว่าองค์ชายคนไหนสั่งอกไก่ปั่นแล้วไม่บอกแล้วไม่สั่งมาเผื่อ
อ่า
เริ่มโกรธกันละ
อ่า
เริ่มโกรธกันละ เมนูประจำของกองนี้ก็คืออกไก่ปั่นเท่านั้น ใช่
เออมีใครเออใครเป็น
ใครใครใครที่สั่งแล้วไม่บอกเนี่ยมี
มันต้องมีเหตุการณ์
จะมี มีภูวินเลยภูวิน
อ่
อ๋
เลย
า
อ
ชอบถือมาแค่สองขวดแล้วก็แบบโอ๊ยอันนี้เอามาจากบ้านเอามาจากบ้านเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมีแบบสักคนนึงแบบไม่ผมก็พี่ฟอสไม่ก็พี่เต
เออ
แบบสั่งแล้วก็เออใครจะเอาไหมอะไรเงี้ยก็สั่งมาเยอะๆเป็นกองกองๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนนท์ให้ใครเป็นหัวตาราง
อะไรนะครับ
ใครเป็นหัวตาราง
หมายถึงว่าอะไรครับ
ตอนนี้ตอนนี้
หุ่นหุ่นตอนเนี้ย
โอ๊ยตอนนี้ก็ต้องก็ต้องเอ่อวินเมนฮาวินเอ
เอาแค่ณเวลานี้นะคะ
อ่าอ่า
่อคุณฟอส ตอนนี้คุณเตเขาก็ไอ้นี่ละใช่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 
ตามมาแล้วเหรอ แล้วคุณน่ะ
อะไรนะครับ
คุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ผมตามไป
อืมให้เขาไปก่อนเนาะ
ใช่ ให้เขาไปก่อนผมไม่รีบครับผมไม่รีบใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติถ่ายก็พร้อมถ่ายก็พร้อมหุ่นอะไรทุกอย่างพร้อมเลย
ใช่ต้องพร้อมอยู่แล้ว
อืมแซงแน่ แซงคนอื่นแน่ๆพอถึงปลายทาง
เอออาจจะไม่ถึงเพราะเราใช้เวลาไม่ได้เท่าคนอื่น
เออ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยแต่บทเราในเรื่องคือมันก็ต้องโชว์นะจะต้องมีนะ
รู้ได้ไงครับ รู้ได้ไงครับ
อันนี้ผู้เขียน
อันนี้อันนี้ข่าวมาจากไหนฮะ
ผู้เขียนบทค่ะ
แหล่งข่าวมาจากไหนฮะแหล่งข่าวมาจากไหนฮะจริงหรือเปล่า
เฮ้ย เราเล่นเราเล่นเป็นอะไรนะ
จริงหรือเปล่า
เราเล่นเป็นอะไรนะ
ไม่รู้
เอ้า
เออ
ไม่รู้เราจะฟิตหุ่นได้หรอว่าแบบเออ
ไม่รู้
อ่าลองพูด
ไม่คือ มันเป็นมันเป็น
เดี๋ยวทุกคนพูดพร้อมกัน
พูดพร้อมกันอะไร
เอาป่ะเออเอาป่ะทุกคนพูดพร้อมกันเอาป่ะ
มัน คือมันเป็นพี่มันเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วใช่ไหมในองค์ชายเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
เออ
มันก็ต้องแบบว่า เรียกว่า เออ
เราเป็นพี่คนที่เท่าไหร่
เล่าเรียนเป็นพี่ไง
เออ
เป็นพี่
แล้วเป็นน้องใคร
สักคนหนึ่ง
อ่า
เออ
ไม่ได้แล้วแอมหรอก
ไม่เอาไม่เอาเหนียวเล็กอย่าวีนอย่าวีน
ไม่ไม่ได้มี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 ไม่เราเราเราเป็นเอ่อองค์ชายอยู่แล้ว
เฮ้ย
ใช่แต่จะเป็นใครก็ลองเดากันดู
โอ้โห
โอ้พี่ว่ามีคนเดาถูกแล้วแหละ
ยังต้องเดาอีกเหรอ
อะไรนะ
ยังต้องเดาอีกเหรอ
เออ
ก็เดาไปก่อนยังไม่ได้ว่า
เอาจริง
official ก็เดาไปก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เราเดาไปก่อนใช่ใช่ใช่
อ่าแต่มันมีอย่างหนึ่งที่การันตีความปัง
อ่ะฮะ
ได้แดง คุณไปทั้งคณะไง
ไม่คือเราก็เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่า มันก็เรียกว่าอ่าหาที่พึ่งทางใจกันหาที่พึ่งทางใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็ไปอ่ะ
อ่า
ไปอ่ะ เออวินไปกับภูวินไปกับพี่เตไปกับตูอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบว่าอ่ะว่างกันพอดีก็จับมือกันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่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 แล้วก็เหมือนแบบถือโอกาสไปเที่ยวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกกันดีครับ
คือหลายคนก็เลยบอกว่าอ่ะ Scarlet Heart จะต้อง
มาแน่
ปังแล้วแหละเพราะว่าโอ้โห
สาธุแล้วกันครับ <laughs> สาธุแล้วกันครับ
มูกันทั้งคณะขนาดนี้
ใช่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 ก็ก็เรียกว่าเออทุกคนก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทีมงานเบื้องหลังเออทีมงานทุกคนเออพี่ฝนผู้กำกับหรือว่าทีม production ก็ตามอะไรเงี้ยเขาก็อยากหาหาสิ่งคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะต้องใช้เวลากันหน่อยอาจจะ รบกวนรอกันหน่อย แต่เมื่อไหร่ที่ออกมาดีแน่นอนอ่า
คุณสัญญาใช่ไหมว่าคุณจะบอกว่ามันจะเริ่มต้น
เอ้ยมันต้องมีอยู่แล้วสิมันต้องมีแบบจาก official ไง
เมื่อไหร่อ่ะ
เออ
เมื่อนั้นแหละ
ไม่ยอมไม่ยอมเลยใช่ไหมวันนี้จะไม่ยอมแล้ว
เมื่อนั้นแหละเมื่อนั้นเลย
เออ
เออ
เมื่อนั้นเลยรู้ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ
เอ
อ่า
ใช่
อ
อ่ะ
ครับ
ล่าสุดนี่รับเหมาเป็น guest คอนเสิร์ต คือสงสัยมากเพราะว่า
เรียกว่า
อาชีพใหม่
อาทิตย์ไหนไม่เห็นขึ้นเวทีนี่คือทุกคนจะต้องทักละ
เออ
เรียกว่าเป็นช่วงชดใช้กรรม
อ่ายังไงยังไง
โทษฐานที่รู้จักพวกมันใช่โทษฐานที่พวกรู้จักพวกมันไม่เท่าไหร่
เออ
โทษฐานที่พวกมันจัดคอนใกล้กันด้วย
เออ
ใช่ ก็ไปไปเออไปเป็น guest เอ่อให้แจ็คกี้กับเป็นให้เพิร์ด
อ่า
อ่า
มาครับใช่
ซึ่งหลายคนก็บอกโอ้โหนนนท์สองอาทิตย์คุณสองคอนเสิร์ตเลยนะ
มันจัดพร้อมกันพอดีไงใช่มันก็เหมือนแบบว่าอ่ะเราก็คือแจ็คกี้เขาก็อยาก เขาก็อยากเขาก็อยากให้ให้แบบเพื่อนเขาไปขึ้นเพิร์ดก็อยากให้เพื่อนเขาไปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่มันดีตอนซ้อมตอนตอนเจอกันก็เหมือนแบบเหมือน reunion ตอนเรียนที่แบบว่าเออเราทำอะไรสนุกบ้าๆบอๆด้วยกันไม่ค่อยเหมือนรู้สึกไปทำงาน ไม่ค่อยรู้สึกไปทำงานเท่าไหร่ฮะใช่
เป็นผู้ เป็นผู้ประสบภัยแล้วนะ
โอเคโอเคไม่
ครับใช่
เออเป็นผู้
เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ครับ
เออ
ใช่ก็ไม่รู้สึกว่าเหมือนทำงานเมื่อไหร่ก็เหมือนแบบไปเจอเพื่อนไปแบบว่านั่งคุยกันทั้งอาร์ตี้ทั้งนิวหรือ หรือกับเพิร์ดกับ ไนท์เองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เกิดว่าเราเป็นคนเดียวที่เหมือนเจอครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมีสักเวทีแหละที่มันรวมกันได้ทั้งหมดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเวทีเราอะแหละ
อย่าพูดอย่างนั้นเลย อย่าพูดอย่างนั้นเลย
เอาเขาก็ต้องมาชดใช้เราหรือเปล่าไงเออ
เออเขาต้องมาชดใช้ไง
ไม่เมื่อเมื่อเมื่อมันมีการเอ่อเมื่อมีบ่วงกรรมเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
เออ
อ่า
มันก็ต้องมีการชดใช้กัน
อ่
อ่า
ใช่
า
นี่คือบอก
แต่เมื่อไหร่เมื่อนั้นใช่
นี่คือบอกเพื่อนไว้ก่อนเลยไหม
บอกไว้อยู่แล้วบอกไว้อยู่แล้วว่าโอเค
ต้อง
คอนหน้ามึงไม่รอดแน่กูบอกเลยอ่า
เออ
แต่คนแซวว่าขึ้นสองเวทีก็เป็นคนที่รับจบนะคะ
ครับ
โดนแซวโดนเป็นตัวโดน
เรียกว่าเป็นตัวโดนใช่ใช่มันเป็นตัวโดนอ่ะเพื่อนเพื่อน happy เราก็โอเคเพื่อน happy เราก็ดีใจใช่ใช่ใช่
เออ เออแต่เราไม่ได้แบบงอนงอนนะ
ไม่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 เราเล่นเราเล่นกันหนุกๆอยู่แล้วเราเล่นเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วใช่ใช่แต่อาจจะแบบสองสองเวทีสองคอนอาจจะคนละสไตล์กันหน่อยใช่ใช่
เออ อืม
ครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ยมีเพลงใหม่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่
เพลงใหม่
เพลงใหม่เออ
า
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะไปแล้วขอโทษ
เพลงใหม่ เพลงใหม่เพลงใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
จะมาเมื่อไหร่เออ
เร็วๆนี้กลางๆแหละกลางๆ ใช่
กลางเดือนหน้าเดือนสิงหา
กะเดือนนี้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 
สิงหาเดือนหน้า
อันนี้อันนี้สิงหาแล้ว
อันนี้สิงหาก็คือ
อันนี้สิงหาแล้ววันนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันที่หนึ่ง
เออนี่คือกลางกลางสิงหา
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีประกาศ announcement เพิ่มเติมครับก็ฝากติดตามด้วยครับก็คิดว่าน่าจะ
เออ
น่าจะแปลกตาแปลกใหม่กับทุกคนครับ
spoil หน่อยสิคะว่าจะเป็นแบบไหน
อะไรนะครับ
ช้าเร็วมีเดียม
ก็เป็น medium medium ครับแบบน่ารักน่ารักใสๆไม่ได้แบบว่า
ได้ไหม
อืมใส่ใส่เหมือนนนนท์เลย
ใสๆไม่ได้ไม่ได้มี dynamic มากไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
เอออ้าว
ไม่ไม่มีเต้นไม่มีเต้นไม่มีเต้นเรื่องเรื่องเต้นเนี่ยผมบอกเลยผมพัก
อ้าวเพลง
อืม
ผมอาจจะไม่เต้นอีกแล้วใช่ใช่
อ้าวคือกลายกลายเป็นว่าเพลงนี้จะกลับมาเป็นเหมียวเล็กอย่างที่ทุกคนแซวกันมาตลอด
เอ่อรอดูแล้วกันฮะ
อ๋
อ่า
อืม
อ
รอดูแล้วกันแต่คิดว่าน่าจะน่าจะ พอทำให้ทุกคนแปลกตาตื่นเต้นได้ประมาณหนึ่งครับใช่เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแบบ
อ่า
เรียกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ท้าทายเราเหมือนกันใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
โอเคการเดือนสิงหานี้
ครับผม
มาแน่
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
ไลเซอร์เนาะ
ครับขอบคุณครับ
ไลเซอร์
ไลเซอร์ครับไลเซอร์ครับไลเซอร์ครับ